ข่าวด่วนอีกแล้วครับ ข่าวด่วนอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่ยุติบทบาท กับต้นสังกัดลงจากต้นสังกัดเก่านะครับ นางเอกฮายปนัดดานะครับนางเอกสาวเสียงสกุณา อีกหนึ่งศิลปินที่ลงจากต้นสังกัดหลังจากที่จบฤดูกาลเมื่อคืนนี้นะครับวันที่สามสิบ นะครับมื้อนี้ก็โพสต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เห็นภาพ เห็นภาพที่ ไปล่ากับพระเอกบอมแล้วล่ะ นะครับ ไปไปล่าทางผู้บริหารแล้วนะครับ น้องฮายปนัดดานะครับตอนนี้ก็คือ อ่า ลงจากต้นสังกัดเดิมนะครับ ก็ไปลุ้นกันต่อไปว่า จะไปอยู่วงใดนะครับจะไปขึ้นสังกัดใดจะไปขึ้นสังกัดใดในฤดูกาลหน้านะครับหกแปด หกเก้า นะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ผมคงจะได้ ไป พ่อไปพ่อ ไปเห็นหน้าเวทีอีกผู้หนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รู้เลยว่าอยู่ไปวงไหนแต่ว่าคิดว่าน่าจะ ได้ไปเห็นกันนะครับเพราะว่า ผมกับแอดมินบ้านฮักเพิ่นนะครับพี่วิทย์พี่หมอ ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันนะครับรู้จักมักคุ้นไปพ้อกันหน้างานบ่อยนะครับ ได้เว้าได้คุยได้ ได้มีปฏิสัมพันธ์กันค่อนข้างที่จะหลายนะครับ แล้วก็ พี่ประวิทย์นี่ก็ จะอยู่ในทีมงานพ่อบ้านใจกล้านะครับ ช่วงที่ค่อนข้างที่จะ อ่าอันนั้นกันที่สุดก็คือช่วงที่น้องออก ซิงเกิลน้ำตาคูที่ภูทับเบิกนะครับน้ำตาคูที่ภูทับเบิก ได้ถาม story เรื่องราวคือเฮ็ดคอนเทนต์ที่จะมาเว้ามาคุย หาน้องหาหา หา story ของน้องนะครับถามกับพี่ๆเพิ่นจะได้รู้ว่าน้องเป็นนักเรียนเอกภาษาจีนหรือทุนจีนนี่แหละ นะครับ เป็นเป็นผู้หนึ่งที่มี story ที่น่าสนใจแล้วก็มาขึ้นสังกัด พ่อละพ่อนี่เป็นวงแรกนะครับก็นำพี่สาวมา ก็คือ บ่ได้บ่ได้มีพื้นเป็น หมอลำมาก่อนร่วมไปถึง นะครับ กระแสของน้องนี่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นที่สุดก็คือรายการหมอลำเฟสติวัลนะครับ ก็คือเพิ่น อ่า ช่วงนั้นมันมีคอนเสิร์ตอยู่มอขอเนาะ โอ้กระแสผู้ใดจับตามองขนาดครับหลายๆหลายๆคนนะครับ ช่องเล็กช่องน้อยช่อง YouTube กูรูข้อหมอลำต่างๆเนี่ยครับยกให้เลยโอ้นางเอกผู้นี้ ด้วยซุ้มเสียงด้วยอ่า อ่า ความโดดเด่น นะครับ เฮ็ดให้ หลายๆวงใหญ่ๆจับตามองนะครับ พอดูดูการนี้นะครับน้องเบิดสัญญานะครับเน้นย้ำนะครับน้องหมดสัญญาหลังจาก เดินทางร่วมกันกับ วงมาครบกำหนดนะครับทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ได้ ล่าลงนะครับอย่างเป็นทางการโพสต์เฟซขอบคุณค่อนข้างที่จะ โพสต์ยาวนะครับน้องไล่ไล่สตอรี่เรื่องเล่าแล้วก็ขอบคุณพยายามที่จะกล่าวให้ครบนะครับ คือใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับใส่ใจทุกรายละเอียด สำหรับน้องฮายปนัดดาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งของ หมอลำไอดอลนะครับเป็นอีกหนึ่งของหมอลำไอดอล ถือว่า อ่าประกวด ครั้งแรกนะครับเข้าไปร่วมการแข่งขันครั้งแรกนะครับบ่เคยขึ้นเวทีประกวดใดๆเลยนะครับ แต่ว่ากะด้วยความที่น้องเป็นนางเอกเบอร์เบอร์หนึ่งของวงนะครับแล้วก็ ก็ได้รับการคาดหมายพอสมควรแต่ก็น้องทำได้นะครับก็สั้นช่วงแรกก็ถือว่าสั้นนะครับด้วยความที่บ่เคยขึ้นเวทีการประกวดเคยแต่อยู่เวทีหมอลำมันก็ อ่ามีอาจารย์มี commentator มานั่งเบิ่งมันก็สิแตกต่างกันแน่นะครับก็ลุ้นเอาใจซอยน้องนะครับลุ้นเอาใจซอยน้องพอสมควร นะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีนะครับใน หมู่เพื่อนที่ อยู่ในสังกัดเดียวกันที่ไปนำกัน ถือว่าน้องเป็นคนที่เข้ารอบลึกที่สุดนะครับเป็นรอบสุดท้ายเลยนะครับเป็นรอบสุดท้ายเลย นะครับรอบสุดท้ายคือ อ่าอยู่จนจบไลฟ์สุดท้ายนะครับถือว่าเป็น ติดระดับท็อปของ อ่าหมอลำไอดอลใน ในซีซั่นสองนะครับรวมไปถึงพระเอกเล็กพร้อมนะครับ นี่แสดงออกว่า น้องบ่หยุดที่จะพัฒนาตัวตนนะครับแล้วฤดูกาลหน้าน้องจะไปอยู่ไสนะครับน้องจะขึ้นสังกัดใดกะสินำเบิงครับนำเบิงอ่านำเบิงแนมให้กำลังใจ อ่า เป็นอีกผู้หนึ่งที่น่าสนใจนะครับฝากติดตามนะครับนางเอกเสียงสกุณาเฟซ อ่าเฟซเพิ่นชื่อเซไฮบ่เพิ่นสิใช้คำว่าเซไฮ ถือว่าเป็นนางเอกผู้แรกที่ผมเห็นอยู่อยู่งานที่ผมไปงานแรกนะครับกบินทร์บุรี น้องมากับ พวก น้องๆดาวลูกไก่นะครับอยู่ใน อยู่ในอเมซอน น้องก็ย่างมาจากที่พักนะครับเป็น ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับบ่ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเอ๊ะ นางเอก ปกติก็ขับรถขับลาแบบว่า แบบว่ามีรถตู้รถหยังไปนะ อันนี้น้องก็อยู่ในเบอร์ตอนนั้นตอนมีนางเอกหนูบนเป็นเป็นนางเอกใหญ่เนาะเป็นนางเอก น้องน้องก็เป็นนางเอกน้อย กะ น้องก็ย่างมาย่างมากับน้องๆดาวลูกไก่เล่นกันหยอกกันมานำทางนะครับระยะทางประมาณกิโลนึงผมก็รู้สึกประทับใจกับ ตัวน้องด้วยกันนะครับในในความที่แบบว่าบ่ได้ ถือโตนะครับแต่ว่าอาจจะ ด้วยตามที่ผมเคยว่านะครับขันผู้ยิ่งขันผู้ที่เป็นสาวๆจะว่าใครได้กล้าเข้าไปสัมภาษณ์บันได เขินเขิน นะครับต่อไปอาจจะได้เว้าได้คุยกับน้องหลายขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นฤดูกาลของที่แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับแม่ฮักของเพิ่นนะครับแม่ฮักของเพิ่นได้ ยกเขายกของเลยซอยนะครับกับไปนำกันเนาะอยู่พักอยู่ที่เดียวกันกับพี่อยู่รีสอร์ทเดียวกันกับพี่วิทย์ก็เลยไปได้ไปได้มานำกัน ก็เลยได้เว้าได้คุยกันหลายแน่นะครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะผมก็อาจจะบ่ใครได้คุกคีปานใดในส่วนโตนะครับซึ่งก็สิเป็นทุกคนนะครับส่วนมากจะเว้าจะคุยกับ อันนี้นะครับกับ แอดมินหรือว่ากับ แม่ๆเพิ่นมากกว่านะครับ น่ารุ่นน่าสนใจนะครับสำหรับ ศิลปินผู้นี้นะครับน้องฮายปนัดดาฝากติดตามเฮามาลุ้นกันนะครับจากที่รุ่นพระเอกเล็กว่าจะไปขึ้นไส นางเอกฮาย ปนัดดาคิดว่าสายใหม่แน่นอนนะครับสายใหม่แน่นอนพระเอกเล็กก็ว่าสายใหม่ โอ้ยสายใหม่เลยว่าซั่น ว่าแต่ว่าโพสต์ลงปุ๊บนี่สายบึ้งบังบึ้งบังบึ้งบัง นะครับ นะครับ อันนี้คือเรื่องที่ เว้าที่คุยนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากน้องฮายปนัดดา นะครับมาติดตามไปนำกันว่าจะไปขึ้นสังกัดไหนรุ่นนะครับ หลังจากที่ทำหน้าที่ครบสมบูรณ์ น่าชื่นชมน้องนะครับน่าชื่นชมน้องเดี๋ยวมี ภาคต่อนะครับสำหรับเรื่องอ่าเกี่ยวกับศิลปินลง นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ